กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีครับที่ได้มีโอกาสได้มา ร่วม วันนี้นะครับซึ่ง ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน คุณหมอเฉลิมชัยท่านคุณครูออนนะครับแล้วก็คุณหมอเจตนะครับซึ่งท่านได้ พูดได้ถูกใจผมนะครับผมชกมวยตั้งแต่อายุสิบขวบครับตั้งแต่เด็กๆด้วยอย่างที่บอกครับครอบครัวยากจนนะครับผมถึง ต้องดิ้นรนแล้วก็มีความชอบด้วยนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับชกมวยจนถึงอายุ ยี่สิบแปด ปีครับได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกที่ ที่แอตแลนตานะครับพร้อมสมรักคำสิงห์นะครับปีนั้นก็เลยทำให้ผมต้องหยุดไปนะครับผมก็เลย ประกาศเลิกนะครับคิดดูว่าตั้งแต่ชกตั้งแต่อายุสิบขวบครับจน นี่ครับบางที ใครก็จะบอกว่าสมองจะปกติไม่ใช่ครับไม่ปกติแน่นอนนะครับผมได้ฟังได้ทุกท่านนะครับแล้วโดยเฉพาะคุณหมอได้พูดวันนี้ผม รู้สึกชื่นใจครับอยากมาร่วมงานตรงนี้อยากให้ มวยเรานะครับได้ได้ ส่ง ช่วยเหลือเด็กนะครับไม่ให้เด็กได้มากระทบกระทั่งแบบนี้ ถ้าผม รู้ว่า สมองจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับสมัยเด็กๆผมคงไม่มาชกมวยแน่นอน นะครับเพราะว่าการอย่างที่ท่านคุณหมอเฉลิมชัยบอกว่าทั้งด้านสาธารณสุขนะครับทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ทุกอย่างตรงนี้มี มีส่วนประกอบจริงๆครับยิ่งการศึกษานะครับผมเป็นหัวหน้าค่ายตั้งแต่ผมเลิกจากโอลิมปิกนะครับผมเป็นหัวหน้าค่ายมวยราชานนท์ นะครับรวมเวลายี่สิบปี ผมมีเด็กๆที่มาอยู่กับผมประมาณ พันถึงสองพันคนที่มาอยู่ค่ายกับผมนะครับ บางคนก็ประสบผลสำเร็จบางคนก็ ต้องเลิกไปในเวลา ยังไม่ทันอะไรก็โดนน็อกแล้วก็ สมองอะไรก็ไม่ดีแล้วนะครับโดย ส่วนคนที่ ชกไปแล้วจนเลิกนะครับมาดูสภาพแล้วก็ไม่ดีจริงๆครับ อย่างที่คุณหมอพูดจริงๆนะครับผมมาวันนี้ผม เห็นแล้วว่าสิ่งนี้จะเกิดประโยชน์กับ ประเทศไทยแน่นอนนะครับผมขอฝากท่าน สมาชิกทุกท่านนะครับได้สนับสนุนตรงนี้ให้เต็มที่ ให้ถึงที่สุดนะครับกับผมขอขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ